รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้บินจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดตราดครับเมืองร้อยเกาะที่มีเกาะช้างเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศไทยซึ่งเกาะทางฝั่งทะเลตราดนะครับถือได้ว่าเป็นทะเลที่มีความสวยงามน้ำใสแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงครับวันนี้บินก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กันที่ชุมชนบ้านธรรมชาติล่างชุมชนที่เราสามารถมองเห็นวิวของเกาะช้างได้อย่างชัดเจนครับและที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นนวัตกรรม Eco Prints ที่เป็นการพิมพ์ลายผ้าโดยใช้ใบไม้อีกด้วยล่ะครับจะเป็นอย่างไรนั้นตามบินไปเลยครับอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เป็นความภาคภูมิใจของที่นี่นะครับวันนี้เรามีวิทยากร3ท่านพิเศษก็คือพี่ต๋องแล้วก็พี่เมย์ทั้งสองท่านครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ บอกหน่อยครับว่าฐานนี้คืออะไรครับ
ฐานนี้คือผ้าพิมพ์นิเวศ Eco Print นะครับ ก็คือเป็นฐานที่เราใช้สีของใบไม้
ครับ
ถ่ายโอนลงผ้าครับ
อ๋อเหมือนที่ผมใส่
ใช่ใช่ครับ
ดังนั้นไอ้สีที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นสีจากใบไม้เลย
เป็นสีจากใบไม้ครับไม่เราไม่ได้เอาใบไม้ไปแต้มสีแล้วลงมาปะ
ธรรมชาติเลย
แต่อันนี้คือเป็นสีธรรมชาติจริงๆ
อ๋อ
จากตัวใบไม้เองจริงๆ
ครับย้ำอีกทีเรียกว่า
Eco Print ครับ
Eco Print มีใบไม้จากที่ไหนบ้างครับ
คอนเซปต์คือผ้าย้อมสามป่า
ยังย้อมสามป่าเหมือนเดิม
จากภูผาสู่มหานที ก็จะมีป่าชุมชน
ป่าชุมชน
ครับ ป่าชายเลน
ป่าชายเลน
และป่าสมุนไพร
โอเคมาดูทีละป่าเริ่มตั้งแต่ป่าชุมชนก่อนคือใบไหนบ้างครับ
ครับ ถ้าเป็นป่าชุมชนก็คือหมายถึงพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ที่มีอยู่ในชุมชนครับ ก็จะมีเช่นอาทิเช่น
เช่น
ตัวนี้คือใบสัก
อ๋อนี่ใบสักอย่างนี้ใบสักนี่จะให้สีอะไรครับ
ใบสักจะได้สีเหลืองสีม่วงครับ
อ๋อ
อย่างเช่นด้านหลัง
อ๋อ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้
ครับครับ
นอกจากนี้ครับ
ก็อย่างยูคาลิปตัสตัวนี้ก็จะเป็นป่าชุมชนเหมือนกันก็คือจะมีขึ้นทั่วไปในชุมชน
นี่ ครับ ก็เหมือนกับที่ลายเสื้อของผมถูกไหมเนี่ยคล้ายๆเลยสวยงามมากนะครับนี่ใบยูคานอกจากนี้ยังมีป่าสมุนไพร
ที่อยู่บนเสื้อพิธีกรครับ ป่าสมุนไพรก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเพกาหรือลิ้นฟ้า
ใบเพกาลิ้นฟ้า
ครับ ตัวนี้จะได้เหลืองได้เขียวได้น้ำตาลไล่ไปเลยครับแล้วแต่ว่าเราต้องการให้เป็นสีอะไร
แป๊บเป็นสีเหลือง อืม ครับ อืม
แล้วก็อย่างใบสบู่ด้านหลังตัวนี้นี่ก็จะเป็นป่าสมุนไพรครับสบู่ตัวนี้ช่วยในการเจริญอาหาร
บาสมุนไพรเหมือนกัน ครับ
เป็นยาอายุวัฒนะด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ป่าชายเลนชายเลนก็จะเป็นอย่างตัวด้านหลังนี้ที่เป็นสีชมพูครับ
อืม สวยๆนี่เลยนะฮะ
ใช่ครับตัวนั้นน่ะเราจะสกัดสีมาจาก
ครับ
ต้นโกงกาง
ต้นโกงกาง
ครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของไม้จากมหานทีเป็นไม้จากสายน้ำไม้จากป่าชายเลน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วสุดท้ายแล้วก็คือพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปล้างในน้ำทะเล
นะครับ โอ้ทีนี้ในการที่เรานำเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนเนี่ยพวกไม้ป่าต่างๆมาทำเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรนะครับพี่ต๊อก
รายได้
โอ้
ของคนในชุมชน
สร้างรายได้
สร้างรายได้ครับสร้างรายได้คนในชุมชนก็คือ
ครับ
ชาวบ้านสามารถทำได้
ครับ
ขายได้
อืม
มีรายได้เสริมขึ้นมา
ครับ
ครับ
อย่างเช่นไอ้เสื้อที่ผมอยู่ใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ้าเป็นตัวนี้ถ้าขายอยู่จริงๆแล้วจะอยู่ที่ตัวละ599
ครับ โอ้โหราคาไม่ธรรมดานะ
ครับ
อันนี้ก็แสดงว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ครับ
ครับทีนี้เอาล่ะเรารู้แล้วว่าสามารถสร้างรายได้ได้นะครับแล้วที่มาที่ไปของใบไม้ต่างๆเนี่ยมาจากไหนวิธีการล่ะครับทราบว่าที่นี่เนี่ยวิธีการเนี่ยไม่ธรรมดาเป็น top secret แต่มาบอกในรายการของเรานะครับเพราะกำลังจะโปรโมทด้วย
ครับ
วิธีการในการที่จะทำผ้าเนี่ยทำยังไงครับให้ได้ลายสวยแบบนี้ครับครับ
ครับ เบื้องต้นเรียนไว้ก่อนว่า
ครับ
เสื้อหนึ่งตัวผ้าหนึ่งผืน
อืม
ที่ทำออกมาที่เห็นนะครับหนึ่งผืนหนึ่งตัวใช้เวลาต่ำๆ3 วันราคาถึงนิดนึงครับ
ราคาเลย นิดนึงเวลามันต้องใช้เวลาในการทำ
ใช่ครับก็เริ่มด้วยจากผ้าเราก็จะต้อง
ครับ
ต้มแช่กับน้ำสารส้มปูนขาวทิ้งไว้ก่อน1
ครับ
คืน
อืม
ครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็คือเอาผ้าขาวปกติธรรมดานี่แหละมาแช่ไอ้น้ำขาวๆนี่คืออะไรนะฮะ
ใช่ครับ น้ำเป็นปูนขาวผสมกับสารส้มครับ
เป็นปูนขาวผสมกับสารส้มทำไมต้องใส่
ครับ
ปูนขาวสารส้มลงไป
ตัวนี้เขาเรียกสารช่วยติดสีเป็นตัวช่วยติดสีครับ
อ๋อ ครับ
จะต้องแช่ให้เส้นใยผ้าให้ตัวผ้าเส้นใยผ้าดูดซึมสารติดสีเข้าไปเต็มที่ก่อน
ดังนั้นต้องแช่ อ๋อโอเค
ครับตัวนี้
เข้าใจครับ
พอเราแช่เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
ครับ
เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนการทำ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีไหมครับว่าทำกันยังไงบ้างครับโอเคครับ
ครับ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ TPI ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
ก็
ขั้นตอนนี้ทำอะไรครับพี่ต๋อง
ขั้นตอนเป็นวิธีการทำหลังจากผ้า
ครับ
เราต้มน้ำสารส้มผสมปูนขาวทิ้งไว้8ชั่วโมงแล้ว
8 ชั่วโมง
ใช่ครับแล้วเราก็จะมาบิด
นี่
ให้หมาดครับ
โอ้พี่เมย์แข็งแรงมากนะครับได้กล้ามเหมือนกันนะครับพี่เมย์บิดอีกครับบิดอีกครับบิดอีกครับได้อีกนะครับ ได้อีกนะฮะน้ำยังหยดอยู่เลย พี่เมย์บอกว่าฟาดด้วยผ้าเลยนี่เลยต้องมีผู้ช่วย
ครับ
ต้องช่วยกันบิดนะครับ
หลังจากบิดผ้าเรียบร้อยเสร็จเราก็จะมาปูผ้าลงบนโต๊ะ
กว่าจะได้ ครับ
ครับเพื่อเตรียมที่จะวางใบไม้
ครับ
ผ้าที่มาใช้จะต้องเป็นผ้าเส้นใยธรรมชาติทั้งหมด
หลังจากนั้นก็คือต้องม้วน
ตัวนี้เราจะทำในลักษณะสันทบตรงกลางคือเราจะต้องม้วนข้างหนึ่งไว้ก่อน
อ๋อคือแบ่งครึ่งก่อนแล้วเมื่อสักครู่นี้
นะครับ ใช่ครับแล้วก็เราก็จะเอาใบไม้ที่เราเก็บมา
ครับ นี่
วางเลย
อันนี้เป็นป่าชุมชน
ครับ
ครับ
วางได้เลยดีไซน์แบบก็แล้วแต่เราเลย
อันนี้อาจจะหงายหรือคว่ำยังไงครับอันนี้
จะต้องมีความบ้างหงายบ้าง
อ๋อได้ทั้งคว่ำทั้งหงายเลย
ใช่ครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะได้เท่ากันทั้งสองฝั่ง
ครับ
เพราะทางด้านหลังใบอย่างเงี้ย เราจะได้เส้นลายใบที่ชัดแต่สีจะอ่อน
เส้นลายที่ชัด อ๋อแต่ถ้าสมมุติอย่างนี้
ส่วนหน้าใบเราจะได้สีที่เข้มแต่เราไม่ได้ลายใบ
อ๋อมันก็จะแตกต่างกัน
แล้วใบไม้อะแต่ละชนิดคือการให้สีจะไม่เหมือนกัน
ครับ
บางชนิดจะให้สีทั้งหน้าใบหลังใบ บางชนิดก็จะให้สีด้านหลังอย่างเดียวหรือด้านหน้าอย่างเดียว
ครับแล้วเราได้มีการต่อยอดให้คนอื่นได้มาศึกษาเรียนรู้บ้างไหมครับไอ้เรื่องพวกนี้
ครับก็ชาวบ้านคนไหนสนใจอย่างเงี้ยครับมาขอเรียนรู้เราก็สอนให้
เพื่อขยายให้มันเกิด Impact มากขึ้นในชุมชน
เพื่อที่จะขยาย ใช่ครับ
จะได้สร้างรายได้ร่วมกันเอาละตอนนี้สองพี่เมย์ ถึงไหนแล้วครับพี่ เรียบร้อยแล้วเหรอครับเสร็จสิ้นการวางตรงนี้แล้วยังไงต่อครับพี่ต๋อง
อ่ะครับม้วนผ้ากลับไป
ม้วนผ้ากลับไปครับ
อันนี้ที่เราทำอย่างที่บอกครับจะเป็นลักษณะใน สันทบก็คือ
ทบตรงกลางแล้ว
พับทบ ตรงกลางเพื่อที่จะให้ม้วนง่ายพอเราม้วนผ้ากลับไปเรียบร้อยแล้วเราจะเอาพลาสติก มากั้นสีที่มันจะทะลุหากัน
อ๋อ
ครับเพราะว่า สีของใบไม้บางใบสีเขาจะแรงมากอย่างใบสักอ่ะ
ครับ ครับ
จะแรงมากๆครับกั้นพลาสติกหนาๆอย่างดีแล้วก็ยังทะลุหาผ้ากัน
โอ
อันนี้คือ้เราจะกั้นสีส่วนเกินที่จะทะลุผ้า
ถัดจากนั้น
ก็จะม้วนผ้าแกนม้วนผ้าเราก็จะใช้ไม้กระบอกไม้ไผ่ครับ
ม้วนผ้า ธรรมชาติอีก
ครับหาได้ในชุมชนอีกเหมือนกัน
ครับ
ขั้นตอนม้วนพลาสติกลายจะคมไม่คมอยู่ที่
อยู่ขั้นตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนนี้ครับเราจะต้องม้วนให้ผ้าแนบกับใบไม้ที่สุด
เมื่อมัดกับหนังยางเรียบร้อยแล้วอันนี้ครับ
อันนี้ตัวนี้จะเป็นแรปครับตัวนี้เราจะเอามาแรปอีกรอบนึงเพื่อที่จะให้ผ้าแน่นขึ้น
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไอน้ำไม่สามารถหลุดเข้าไปได้
หลุดเข้าไปได้เดี๋ยวลายผ้าจะไม่ชัด
ใช่ครับ
หลังจากที่เราม้วนเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละนะครับก็คือนี่
ลงหม้อครับ
ต้องเอาลงหม้อ
ใช่
เหมือนแม่นาคเลยนะครับ
ถ่วงน้ำได้เลย
ถ่วงน้ำได้เลยเอาเปิดฝา ทำสปาหน้าได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
วางได้เลย ครับ
ทีนี้
เสร็จนี้เราก็จะใส่
วิธีการวาง
หม้อใส่หม้อนึ่
ครับ
งไว้2 ชั่วโมงครับ
วางลงไป2ชั่วโมงนะครับนึ่งเอาไว้นะครับ
ครับ
เราจะมาลุ้นสีกันนะครับว่า
โยนลงล่าง
Eco Print ของเราจะสวยงามแค่ไหนครับ
ครับ
โอ้
ครับ
สวยงามมาก
อ่ะครับ
นี่แค่เห็นแค่ฝั่งเดียว
อ่ะ
งั้นเรามาเปิดแล้วครับ 1 2 3แถมแถมแถม
เราเปิดดูได้เลย ครับ
นี่ครับเป็น Eco Print
แกะได้เลย
นี่ ได้สีส้มครับ สีแดง นี่ นะครับมาดูสี เหลืองๆกันบ้างนะครับนี่ครับ แล้วก็สีส้มครับอันนี้มาจากดอกอะไรครับ
ดอกดาวกระจายครับพอเราแกะผ้าอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราต้องผึ่งในแนวนอนจนผ้าแห้งแล้วตากในแนวตั้งในที่ร่มอีก3 วันเพื่อให้ตัว สี ของใบไม้ฝังลงผ้าเต็ม 100% ก่อนถึงจะทำการ
ครับ
ซักล้างแล้วเราก็จะไปฟิกสี
ครับ
ด้วยน้ำทะเล
ครับ
กันอีกรอบหนึ่งเป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและที่ชุมชนแห่งนี้นะครับยังมีอีกหนึ่ง unseen ที่ถ้าใครได้มาเยือนแล้วต้องห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือหาดทรายสีแดงซึ่งเท่าที่บินเคยได้ยินหรือว่าเคยได้เห็นมานะครับก็จะมีหาดทรายขาวหาดทรายดำแต่ที่นี่ครับมีหาดทรายแดงครับอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมหาดทรายของที่นี่ถึงมีสีแดงวันนี้เราจะได้คุยกับลุงแป๊ดครับประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่างกันครับ
รอบหนึ่ง
นี่ทำไมเราเป็นคู่ดูโอกันเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเป้าหมายใจเดียวกันมั้งเนี่ย
เป้าหมายใจเดียวกันแล้วหล่อมาก <laughs> อันนี้ของอาแป๊ดนี่เป็นผ้าจากป่าอะไรครับ
อ๋ออันนี้ ป่าสมุนไพรครับ
ป่าสมุนไพร
อ่า
ส่วนของผมครับคุณผู้ชมครับเป็นป่าชุมชนนั่นเองแม่ใส่แล้วหล่อเลยเนาะ
ครับ <laughs> ทีนี้เรามามีสองตัวยังขาดไปอีกหนึ่งป่า
ป่าอะไรฮะ
ก็คือป่าชายเลน
ป่าชายเลนนั่นเองนะครับซึ่ง
นะครับ ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเรายังมีนำเสนอได้อีก
ได้อีกนะครับแต่เราก็เห็นไปหมดแล้วสำหรับขั้นตอนทีนี้จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าสบายมากเลยอาแป๊ด
ครับ ครับ อ๋ออากาศดีฮะ
นะครับ อากาศดีเขาเรียกอะไรครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ
สบาย ตรงนี้เขาเรียกหาดทรายแดงฮะความเป็นมาของหาดทรายแดงเนี่ยนะหาดทรายแดงเนี่ยมันมาจากหินลาวา ที่มันตกสะเก็ดหรือกระเทาะออกมาจากหินลาวาพอมันมาปะทะกับคลื่นคลื่นมันก็จะกล่อมเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่อะไรต่างๆมันก็กลายเป็นหาดทราย
อ๋อ ครับ
ทีนี้หาดทรายที่เนี่ยมันมีคุณภาพตรงที่ว่าสามารถที่จะมาหมกตัวเพื่อที่จะให้ดูดซับในร่างกายของเราที่มันเมื่อยอะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะคลายตัวได้
ครับ เพราะว่ามันละเอียดมากเลยนะครับหาดทรายแดงที่นี่แล้วก็เป็นสีแดงๆใช่ไม่ติดไม่เลอะ
ครับ ไม่ มันไม่ติดไม่เลอะนะ สะอาด แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าเราจะใช้ความนุ่ม
ครับ
ของพื้นทราย มาไว้สำหรับเวลาตอนเย็นๆเรามาออกกำลังกายลองวิ่งนะฮะ
ฮะ
ตัวนี้มันจะดึงกล้ามเนื้อน่องอย่างดีเลยนะครับ
โอ้มันจะดูด
ครับดึงกล้ามเนื้อน่องเพราะมันยุบตัวเป็นยุบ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 นะฮะมันไม่แข็งตัว
ได้อย่างดีเลยดึงกล้ามเนื้อ ครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวถ้าอยากจะมาสปาทรายว่าอย่างนั้นเถอะนะครับบริเวณนี้ควรจะมาช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงเวลาไหนก็ฤดูนี้ก็น้ำแห้งกลางวัน
ครับ
มันก็เป็นโอกาสดีแล้วน้ำแห้งไปเวลานั้นเรามาหมกตัวก็ช่วงประมาณสัก 3-4 โมงเราก็มาหมกทรายได้
โอ้คุยกันมาตั้งนานแล้วแป๊ะตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวแล้วล่ะครับมีอะไรแนะนำไหมครับเนี่ย
<laughs> อ๋อมันได้เวลาแล้วเนี่ยอ๋อได้เวลามันเลยเวลาแล้วนี่แสดงว่าไปสนุกสนานกันก็ไอ้ผ้ามัดย้อมมาแล้วมั้งเนี่ย
ได้เวลาแล้วครับ ใช่อันนี้เพลินมากเลยครับแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับ
อ๋อครับ อ๋อเพราะว่าของเราเนี่ยมันมีฐาน ก๋วยเตี๋ยวกะลา
ครับ
แล้วเป็นจุดชมวิวอยู่ในที่เดียวกัน
อ๋อ
ครับ
อยู่ทางข้างบนเหรอฮะ
ครับอยู่ริมหน้าด้านบนนะฮะเราจะต้องใช้
ครับ
เดินเท้าก็ได้หรือจะเอารถขึ้นไปก็ได้
ครับ
ครับ
งั้นเอาละครับตอนนี้เมื่อได้เวลาแล้วนะครับบินจะนำคุณผู้ชมนะครับให้อาแป๊ดแหละช่วยนำไปกินอาหารแล้วก็ไปชมวิวที่นั่นกันดีไหมครับ
ครับ ดีครับ
โอเคงั้นนำไปเลยครับอาแป๊ด
ได้ครับ ลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวกะลาในพื้นที่ของผมบ้าง
โอเคได้
ครับผม
ทางนู้นเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมครับที่ลุงแป๊ดได้บอกบินไว้นะครับว่ามาเที่ยวที่บ้านธรรมชาติล่างแห่งนี้แล้วจะต้องมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวสูงๆแล้วก็ห้อยขาเสียวๆที่สำคัญสามารถที่จะมองเห็นวิวสวยๆที่ Small Hill นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทัศนียภาพด้านหน้าของบินนั้นก็คือสวยแบบวิวหลักล้านเลยนะครับและที่ชุมชนแห่งนี้นะครับยังมีการอนุรักษ์ต้นตะบกยักษ์อายุเนี่ยเกือบ200 ปีให้เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินด้วยนะครับนอกจากได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแบบชมวิวหลักล้านกันแล้วที่นี่ครับชุมชนบ้านธรรมชาติล่างแห่งนี้ยังมีกิจกรรม cooking class คือการทำปอเปี๊ยะข้าวเหนียวมะม่วงอีกด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังจะพาคุณผู้ชมครับไปชิมทุเรียนแบบปลอดสารเคมีซึ่งเป็นของดีของเด็ดเมืองตราดกันแบบสดๆจากสวนกันเลยล่ะครับ หลังจากที่อาแป๊ดนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะพามากินอาหารอร่อยๆนะครับอาแป๊ดก็เลยแนะนำมาที่นี่เลยครับ Small Hill นะครับและที่สำคัญเราจะต้องคุยกับเจ้าของพื้นที่นั่งข้างผมแล้วนะครับพี่กบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่กบนะคะณัฐริยาศรีปรยะค่ะ
นี่ ก่อนที่จะมาคุยเรื่องอาหารเดี๋ยวมาคุยเรื่อง
ค่ะ
Small Hill ก่อนดีไหมฮะ
ค่ะ
เป็นมายังไงครับทำไมถึงชื่อ Small Hill ล่ะตรงนี้นะฮะ
คือเป็นวิวภูเขาเล็กๆอะค่ะ
ครับอ๋อ
ใช่ค่ะ และอย่างคือก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นสวนยาง
ครับ
แล้วเราก็เลยคิดว่าลองดูว่าเห็นวิวสวยก็เลยตัดต้นยางออกแล้วมาเป็นจะทำจุดชมวิว อนาคตคือเราจะมีที่พักแล้วก็ที่กางเต็นท์จุดกางเต็นท์ค่ะ
ครับ
ความพิเศษก็คือสถานที่เราจะมองเห็นวิวเกาะช้าง
โอ
180 อง้ศานะคะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นทะเลเจ็ดสีคือ
เจ็ดสีด้วย
แต่ละวันทะเลสีจะไม่เหมือนกันในแต่ละวันใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันในแต่ละวัน
แล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตกตรงข้างหน้าเลย
แล้วก็ความพิเศษนอกจากนี้เห็นว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ ข้างบนเราจะมีต้นตะบก 200 ปีค่ะตะบกยักษ์ใช่ค่ะ
200 ปีที่นี่
จะมีไทรอบตะบกจะมีไทร2ต้นและตะบกอยู่ตรงกลางค่ะ
ฮะ โอ้ย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นความพิเศษเลย
เป็นความพิเศษแล้วบันไดก็ 199 ขั้นค่ะ
หมายถึงว่าถ้าจะขึ้นไปดูตะบกยักษ์เนี่ยต้องเดินขึ้นไป
เราจะมีบันไดใช่ค่ะ เดินขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็นวิวมุมสูงของทะเลเกาะช้างค่ะ
ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่ที่นี่เสร็จเนี่ยก็สามารถมาพักได้แต่วันนี้ก็สามารถที่จะรับประทานได้แล้วเพราะว่าอันนี้เราก็เปิดให้บริการคือเรื่องของอาหารหลากหลายเมนูมากเลยพี่กบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากให้พี่กบช่วยแนะนำแต่ละเมนูให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรกันบ้างล่ะเนี่ย
signature ของที่นี่นะคะคือก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ
ครับ อันนี้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารพื้นบ้านของเรานะคะปลาโอต้มเค็มค่ะทานพร้อมกับ
ครับ นี่ ต้องทานพร้อมกับอะไรฮะ
น้ำพริกตาแดงนะคะ มันจะอร่อยมาก
อ๋อ
ต่อไปก็เป็นปลาหมึกต้มเค็มค่ะใช่ค่ะ
น้องปลาหมึก อีกอันหนึ่งหน้าตาน่าทานมากเลยครับ
เป็นปลาพล่านะคะ
ปลาพล่านะฮะ
ใช่ค่ะ ปลาสดๆจากทะเลตราดบ้านเราค่ะ
ใช้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาตามฤดูกาลค่ะ
อ๋อปลาอะไรก็ได้ครับโอ้ยนี่ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือเมนูของอาหารคาวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วข้างหน้าพี่กบนี่ที่มีดอกไม้สวยๆนี่อะไรล่ะครับนั่นน่ะ
อันนี้คือปอเปี๊ยะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่สามารถทำปอเปี๊ยะได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ คือเราเอามาทำแบบไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ปอเปี๊ยะข้าวเหนียวมะม่วงลองชิมดูได้นะคะ
สักหน่อยได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอ
ค่ะ ลองชิมเลยค่ะได้ค่ะ
ฉีดไม้ฉีดมือนิดนึง ล้างไม้ล้างมือ
แป้งจะกรอบมากเลยนะคะใช่ค่ะ
แป้งจะกรอบมากเลยนะ มันจะกรอบนะครับกรอบของแป้งนะครับที่โดนน้ำมัน
ใช่ค่ะ ของแป้งปอเปี๊ยะใช่ค่ะ
แล้วก็มีความเหนียว
ค่ะ
นุ่มของข้าวเหนียวและที่สำคัญจะมีรสหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะอมเปรี้ยวอมหวาน
นะครับของมะม่วงการที่ได้มา Small Hill ตรงนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะได้เห็นบรรยากาศสวยสดงดงามเห็นเกาะช้างเห็นทะเลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ไปชมต้นตะบกยักษ์
ค่ะ
ได้กินนะครับได้สัมผัสกับอาหารอร่อยๆแล้วยังมาเจอกับพี่กบใจดีอีกนะครับ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาอย่าให้ที่นี่เป็นแค่ทางผ่านให้ตั้งใจมาเพื่อจะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบบินนะครับ แน่นอนครับที่จังหวัดตราดนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วนะครับผลไม้เขาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันโดยเฉพาะที่เห็นอยู่นี้ก็คือทุเรียนและวันนี้ก็นั่งอยู่กับท่านรองประธานนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับครับ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับท่านรอง
ผมโสพลสร้อยศรีครับรองประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่างครับ
ครับ
ครับ
ท่านรองโสพลนะครับ
ครับ
ที่นี่ทราบว่ามีทุเรียนเยอะมากเลยอยากให้พูดถึงผลไม้ขึ้นชื่อของทุเรียนที่นี่มีลักษณะโดดเด่นยังไงบ้างที่จังหวัดตราดเนี่ยฮะ
นี่คือทุเรียนจังหวัดตราดครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ราชินีฮะ
อันนี้ก็คือมีทั้งราชา
ครับ
แล้วก็ราชินีอยู่ใกล้กันอยู่ในสวนนี้เลย
ครับผม ครับ ครับ
ความโดดเด่นของราชาก่อนราชาผลไม้ที่นี่เป็นยังไงครับ
อันนี้ ต้องลองชิมก่อนดีไหม
ฮะ ต้องได้ชิมเลยนะ
เพราะเดี๋ยวได้ชิมเลยครับ
โอ้ยจะใครจะอดใจไหว แหม
<laughs> อันนี้เดี๋ยวได้ชิมเลยครับ
วันนี้เป็นบุญปากของบินจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวได้ชิมเดี๋ยวได้ชิมครับผม
นะ สงสัยรสชาติน่าจะอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับงั้นผมก็ไม่ถนัดเรื่องการแกะทุเรียนด้วยสิครับ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
จัดให้เลยเหรอ
ครับผม
โอเคงั้นเรามาแกะทุเรียนแล้วเดี๋ยวจะชิมและจะบอกว่ารสชาติมันดียังไงครับทุเรียนตราดครับ
ครับผม
ครับ
อึบอึบนิดนึง อึบนี่ เอ้ย โอ้โห
โอ้ ย นี่ สีน่ารับประทานมาก อันนี้คือสดสดจริงๆนะครับจากสวน
อันนี้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
หวานละมุนลิ้นกำลังดีเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรสชาติของทุเรียนจังหวัดตราดที่ต้องมาลิ้มต้องมาชิมต้องมาลองนะครับที่สำคัญก็คือใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติปลอดสารเคมีนะครับ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ ครับผม
ราคาถูกด้วยมาซื้อที่นี่ มันสุดยอดจริงๆครับสำหรับทุเรียนจังหวัดตราดนะครับ ต้องมาลิ้มชิมรสที่สวนเนาะท่านรอง
ครับครับ
อร่อย คุณผู้ชมครับวันนี้บินต้องบอกเลยนะครับว่าการมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตราดในวันนี้ของบินนั้นนะครับทำให้บินได้สัมผัสถึงทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่บินอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้พาตัวเองครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักมาชาร์จแบตมาเติมพลังกายพลังใจในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้นะครับการท่องเที่ยวนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจของเราได้แต่เราต้องไปเที่ยวกันแบบปลอดภัยแบบวิถีใหม่นะครับต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์อย่าประมาทแล้วก็การ์ดห้ามตกเด็ดขาดนะครับ และท่องเที่ยวในสถานที่ที่เรามีความมั่นใจว่าปลอดภัยแบบชุมชนบ้านธรรมชาติล่างแห่งนี้ ที่ต้องบอกว่าได้รับมาตรฐานชาสำหรับวันนี้ครับบินและรายการ Update Thailand ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนด้วยภาพบรรยากาศสวยๆที่ชุมชนบ้านธรรมชาติล่างแห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ